ครับ สวัสดีครับ เห็นโมเดลนี่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั้นกันเลยนะครับ มันปั้นมาจาก Epoxy Putty นะครับ พี่เอก HRK HEARTROCKER ของเรานั่นเอง ไปชมกันครับ
ครับผมขั้นแรกเลยนะครับ ก็สเก็ตแบบนะครับ เราก็ไปหาข้อมูลของพี่เอกมาให้เยอะๆนะครับ พี่เอกเขาก็จะมีหน้ากากเป็น character นะครับ ในรูปแบบนี้ผมก็จะปั้นพี่เอกถือจอยเกมนะครับพี่เอกเขาก็ชอบเล่น PS4 นะครับ ก็ปั้นจอยให้เขาถือหน่อย จากนั้นนะครับ เมื่อสเก็ตเสร็จเราก็นำฟอยล์มาทำโครงครับผม ฟอยล์นี้ก็เป็นฟอยล์ห่ออาหารธรรมดานะครับผม ก็ปั้นเริ่มที่จากส่วนหัวก่อนเลยครับ ก็ปั้นให้ได้ขนาดเท่ากับที่สเก็ตนะครับ แล้วก็เริ่มจากลำตัวแขนขาตามลำดับแล้วนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไม้มาเสียบครับ ติดกาวตาช้างให้อยู่นะครับ ทั้งแขนและหัวและขาด้วยนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ เราพยายามอัดฟอยล์ให้แน่น ๆนะครับ เพื่อที่โมเดลของเราจะได้แข็งแรงนี่ครับ แน่นมากครับ ก้อนแข็งเลยทีเดียวเชียว เป็นฟอยล์อลูมิเนียมครับ จากนั้นเราก็สั่งซื้ออีพ็อกซี่จากร้านลุงอาร์ตนะครับ search ได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับลุงอาร์ตสั่งซื้อได้ครับก็จะมี 1 ชุดก็มี 2 กระปุกคือ A และ B นะครับผม ในส่วนของ A ก็จะเป็นตัว hard นะครับ น่าจะเป็นตัวทำแข็งครับ ควักออกมาครับผม ในขนาดพอประมาณครับ แล้วก็ปั้นให้เป็นกลมๆ จากนั้นก็เปิดฝา B ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั้นนะครับ ควักออกมาให้เท่ากับ A นะครับสองส่วนนี้ต้องเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ ปั้นให้กลมๆ แล้วก็ผสม A กับ B ให้เข้ากันนะครับ โดยการยืดนะครับ ยืดเป็น 2 เส้นทั้ง A และ B นะครับ ยืดยาวๆเลยครับ พอยืดจนเสร็จทั้ง A และ B นะครับ เราก็เอามาทาบแล้วก็พันหมุนเกลียวผสมให้เข้ากันนะครับ ปั้นปั้นปั้นนะครับ ระหว่างที่ปั้นแล้วมันอาจจะติดมือบ้างอะไรบ้าง เราก็สามารถนะครับ ใช้น้ำนะครับนี่ฮะแตะน้ำแล้วก็เอานิ้วมือนะครับ แตะน้ำมาลูบได้แล้วก็ปั้นปั้นนะครับผม จากนั้นเราอีพ็อกซี่มาพอกที่โครงฟอยล์นะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับ พอกแขนลำตัวและขาให้เสร็จนะครับผมนะฮะก็ใช้น้ำลูบไปปั้นไปครับผม เวลาการเซตตัวของอีพ็อกซี่ก็ 30-40 นาทีนะครับ เวลาแข็งแล้วเหมือนพลาสติกเลยครับ เมื่อหมดเราก็ผสมใหม่ครับ แล้วก็พอกส่วนหัวนะครับ ระหว่างที่พอกเราก็เอานิ้วแตะน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์การปั้นตกแต่งนะครับ ตกแต่งให้เรียบเลยนะครับ เอานิ้วแตะน้ำลูบให้เรียบเนียนนี่ครับ แล้วก็เพิ่มแก้มให้ดูน่ารักนะครับผม เนื้ออีพ็อกซี่เวลาเราปั้นนะครับ มันจะรู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนกับปั้นหมากฝรั่งนะครับ ก็เนี่ยครับใช้นิ้วโป้งกดเบ้าตาทั้งสองข้างให้เท่าๆกัน แล้วก็ดันให้เกิดปลายจมูกครับผม อันนี้ก็ลองฝึกดูครับ จากนั้นก็ใช้ มีดนะครับ กดลายปากครับ คราวนี้แตะน้ำลูบให้เรียบเนียน อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์นะครับ แล้วก็ปั้นหูติดทั้งสองข้างนะครับ ลักษณะของหูก็จะเป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับ ปั้นก็มาติดทั้งซ้ายและขวา จากนั้นก็ผสมอีพ็อกซี่ครับผม เพื่อแปะที่หัวด้านหลังนะครับ ทีนี้เราก็จะพอกอีพ็อกซี่ ครบทั้งทุกด้านของฟอยล์นะครับ ก็จะไม่เห็นฟอยล์แล้ว พิมพ์สติกเกอร์นะครับ ดวงตาอนิเมะพิมพ์ออกมาเลยครับ ปกติแล้วผมจะวาดเองนะครับ แต่เพื่อความสวยงามผมก็ปริ้นเอาจากดวงตาแอนิเมชันที่ผมชอบนะครับ แล้วก็เอามาแปะนะครับ แปะเพื่อเป็นไกด์นะครับ เวลาจะแปะผม จากนั้นก็เขียนคิ้วครับผม ปั้นเสื้อผ้าครับ ปั้นปกก่อนเลยครับ แล้วก็ชายเสื้อนะครับผม ลูบๆครับ ปั้นไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ต้องใช้ทักษะนิดนึง นำฟิล์มถนอมอาหารมาห่อไว้ที่หัวนะครับผม เพื่อที่เวลาเราปั้นผมนะครับ มันจะสามารถดึงเส้นผมออกมาเพื่อทำสีได้นะครับ นี่ครับ ค่อยๆปั้นไปทีละเส้นนะครับ ปั้นเป็นแหลมๆ แปะไปทีละเส้นจนเต็มหัวนะครับ ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆปั้นไปทีละเส้นทีละเส้นนะครับ จากนั้นก็ปั้นหน้ากากครึ่งใบนะครับ หน้ากากอันนี้ก็ เท่มากครับ กึ่งหน้ากากฮอกกี้ครับผม แล้วก็ปั้นแหลมๆ ติดเส้นผมไปเรื่อยๆนะครับ แต่งเติมจนกว่าจะพอใจครับ นี่ครับ ก็ดูกันเลยครับ พี่เอก ตอนนั้นผมดูแกแคสเกมนี่ชอบมาก มัน ฮาดีด้วย จากนั้นนะครับ เราก็ใช้สายหูฟังจริงๆนะครับ พี่เอกเขาจะใช้สายหูฟัง iPhone นะครับ เราก็ตัดสายหูฟังมานะครับ แล้วก็มาติดทาบดูครับ นี่ ในส่วนของด้านหลังเราก็แปะผมนะครับ ทำเหมือนขั้นตอนเส้นผมด้านหน้าเลยนะครับ แปะไปเรื่อยๆจนครบทั้งหัวนะครับผม ในส่วนของผมด้านหลังเราก็แปะให้ครบเสร็จแล้วรอ 30-45 นาทีให้อีพ็อกซี่แข็งตัวนะครับ พอแข็งก็จะแกะออกมาได้แบบนี้เลยครับผม นี่ จากนั้นเราก็ปั้นเสื้อให้เสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของฮู้ดนะครับ พี่เอกของเราก็จะใส่เสื้อฮู้ดนะครับ สีดำแล้วก็มีขอบด้านแดงนะครับ ปั้นคิ้วติดลงไปครับ จากนั้นเอาเส้นผมมาใส่ดูครับผม ว่าจะทับคิ้วประมาณไหน จากนั้นก็ปั้นจอยเกมนะครับ จอยเกมนี้ก็ ไม่ได้อิงจาก ของจริงนะครับ เพราะว่าจอยเกมในโลกของเราเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมาก ทีนี้เราก็ผสมอีพ็อกซี่เพิ่มนะครับผม ก็ปั้นเป็นเส้นยาวๆตามแบบต้นคลิปนะครับ แล้วก็เอามาพันเกลียวครับ ปั้นปั้นปั้นครับ เมื่ออีพ็อกซี่เราไม่สามารถที่จะผสมได้ครั้งเดียวแล้วก็ปั้นให้เสร็จนะครับ เพราะว่ามันจะแข็งได้ตลอดเวลาเลย นี่ก็ใส่ชายเสื้อนะครับผม ปั้นแล้วก็แต่งขอบเสื้อขอบแขนเสื้อ ให้เป็นลักษณะเหมือนเสื้อกันหนาวนะครับ แล้วก็เป็นขอบกระเป๋าครับผม แล้วทีนี้ก็ปั้นฮูดด้านหลังครับผม ปั้นมือ มือนี่ก็ไม่ยากนะครับ ค่อยๆนะครับ กดลายไปครับ เมื่ออีพ็อกซี่แข็งสามารถขัดแต่งได้นะครับ จากนั้นเราก็มาปั้นหน้ากากหลักของเรา หน้ากากที่เป็นกิมมิคของพี่เอกนะครับ จะเป็นหน้ากากสีขาวเต็มใบครับ รอยยิ้มนิดๆของหน้ากากนะครับ แล้วก็กดลายครับผม เสร็จแล้วก็ใส่รายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นตะแกรงตรงลูกตานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เห็นดวงตาที่แท้จริง จากนั้นเราก็เอาน้ำมาลูบให้เรียบเนียนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาพ่นสีกัน สีก็เป็นสีสเปรย์ทั่วไปครับ เป็นสีขาวก็พ่นไปเลยครับ พ่นหูฟังครับ นี่ก็พ่นเส้นผมเป็นสีน้ำตาลก่อน แล้วก็พ่นสีแดงลงไปครับ เพื่อให้มีมิติ ก็ใช้ทั้งพ่นทั้งทานะครับ สีก็จะเป็นสีอะคริลิกนะครับ ใช้ได้ทั่วไปเลยครับ ตามแต่ถนัดเลย ทาก็ทาไปในทางเดียวนะครับ นี่ครับ สีอะคริลิกก็ดูตามยี่ห้อได้เลย นี่ก็ทาคิ้ว ดวงตาผมใช้แปะสติกเกอร์นะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว จริงๆถ้าวาดก็ได้นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับ ท่านใดสะดวกเขียนเองก็สามารถทำได้ครับผม ไม่ยาก ก็แปะลงไปก็เป็นอันสวยงามครับ จากนั้นนะครับ เราก็แปะกาวตาช้างครับ เพื่อที่จะติดเส้นผม ลงไปครับ นี่แหละครับ เคล็ดลับ เส้นผมก็จะไม่ติดกับสีเนื้อนะครับ เวลาเราแปะ แต่งสีแยกแบบนี้ ก็ใส่ลงไปนะครับผม แปะกาวทั้งด้านหน้าด้านหลัง แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ อีพ็อกซี่เจอกาวตาช้างนี่เหนียวแน่นหนึบสุดๆเลยครับ แล้วก็ลองใส่หน้ากากดูครับผม โอ้ก็หน้ากากนี้ก็จะเป็นลวดนะครับ เส้นลวดเล็กๆ เจาะที่หูนะครับ นี่ครับ ออกมาก็แจ่มเลยครับผม ในส่วนของฐานนะครับ ฐานก็จะเป็น ฐานที่ทำจากปูนปลาสเตอร์นะครับ ผมก็หล่อแบบลงไปในถ้วยเลยนะครับผม นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ แปะด้วยกาวตาช้างอีกเช่นเคยครับ ติดแน่นหนึบแน่นอน เราเจาะแกนเท้าด้วยไม้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ ชมผลงานที่เสร็จกันได้เลยครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีปั้นโมเดลของผมนะครับ ปั้นจาก Epoxy นะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ HEARTROCKER นะครับ HRK พี่เอกของเรานั่นเองนะครับ ก็มีแฟนคลับบอกให้ผมช่วยปั้นให้หน่อยก็นี่ครับเสร็จออกมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามช่อง M.98 TV ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ครับ ผู้เพิ่งได้เข้าทำงานใหม่ แล้วก็ได้โมเดล
อืมถูกใจค่ะ
ของ HRK ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อุ้ยมือสั่นเลยอะ
อยากดูหน้าตาแบบ ถอดหน้ากากได้นะ ดึงออกได้เลยนะ
ดึงยังไงคะพี่
ดึงโลดเลย
ดึงได้อุ้ย
คนดูเขาเห็นหมดแล้วล่ะตอนเนี้ย
ได้
สวยไหมชอบปะ
พี่เอก
<laughs>
ชอบพี่
เออถ้าชอบพี่ก็ดีใจอ่ะ พี่ก็ตั้งใจหาข้อมูลอยู่นะ อันนี้มันจะมีหน้ากากอีกตัวหนึ่งนะ
ไหนคะ
หน้ากากครึ่งท่อนไง
อ๋อใส่หน้ากากได้
แต่ติดหูฟังด้วย
อุ้ยเออโหเหมือนที่คุยเป๊ะ
ลองใส่ดูลองใส่ดู
อุ้ย ใส่มือสั่นเลยอะมือสั่น
โอเคครับ เมื่อน้องเขาชอบเราก็ปิดคลิปได้แล้วนะครับ